สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันมาอีกแล้วค่ะพี่น้อง เมื่อนี้มาเก็บพริกอีกแล้วค่ะ พริกเบิดแล้วค่ะ พริกทำกินเบิดแล้วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ คำพันธุ์ก็มาเก็บ เก็บไปเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง ครูฤทธิ์ก็ไปตัดอ้อย ป๊าด คือหยาบแท้ ครูฤทธิ์ไปตัดอ้อยไปสามค่ะพี่น้อง อ้อยบ่เกิด อ้อยบ่เกิดแล้วเราก็เลยตัดอ้อยไปสาม คำพันธุ์ก็มาเก็บพริกค่ะ เพราะว่าคำพันธุ์นี่บ่ถนัดตัดอ้อยค่ะ ถนัดเก็บพริก เก็บพริกไปเฮ็ดกับข้าวค่ะพี่น้อง คำพันธุ์แผนกเฮ็ดกับข้าว ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ป๊าด ลีโตนพริกเนาะ แดดแล้วก็ได้ ป๊าด คือแดดแต่เนาะ เทวดาฟ้าดินก็บดให้แน่ แดดคักโพดพี่น้อง เก็บไปเฮ็ดกับข้าว ขอบคุณ FC หลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ วันนี้ก็บ่ได้พาพ่อไปหาหมอเด้อค่ะพี่น้อง ก็พอได้มาไฮ่มานาจักหน่อย ถ้ามื้อใดพาพ่อไปหาหมอก็บ่ได้มานาแล้วค่ะ เพราะว่ายาก นี่ค่ะ เก็บพริก เก็บพริก เออ ไคแด่แล้วค่ะ ลมมาแล้ว ลมเย็นๆ ฉันมาเดินเล่นใต้ต้นพะยอม ลมเย็นๆ แล้วเนี่ยค่ะ เก็บพริก น้องสาวกับน้องเขยก็บ่มีเวลาเก็บหรอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็ยาก ยากข้าวยากน้ำ ช่วงนี้ก็เพิ่นยากข้าวยากน้ำอยู่ค่ะ เกี่ยวตากข้าว มื้อแลงก็ติเกี่ยวข้าวค่ะ มื้อแลงเพิ่นก็ติเกี่ยวข้าว คำพันธุ์เก็บไปก็ใช้มือไปป้ายตา แสบแท้ๆ บักพริกเผ็ดเผ็ดเด้อค่ะ นี่ค่ะ คำพันธุ์ก็มาเก็บพริก ครูฤทธิ์ก็ตัดอ้อยเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ ชีวิตชาวไร่ชาวนาชาวสวนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง คำพันธุ์ก็เกษียณแล้วก็มาอยู่บ้านตนเอง ก็มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน อยู่ชัยภูมิเด้อค่ะพี่น้อง บ้านคำพันธุ์อยู่ชัยภูมิค่ะ อยู่ชัยภูมิ เสียงนกฮ้อง นก นกเปี้ยงฮ้องฮะ นกฮ้องหยังเนาะ ลางต้นก็หน่วยใหญ่ใหญ่ ลางต้นก็หน่วยน้อย นั่งเก็บแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากัน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่ คำพันธุ์ได้หลายเติบแล้ว พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำเร็จแล้วค่ะ งานคำพันธุ์ค่ะ วันนี้ไปเก็บพริกขี้หนูค่ะ เนี่ย ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง เกือบตายนี่ค่ะ น่าจะได้หลายกิโลอยู่ค่ะ จะเอาไปชั่งดูว่าได้กี่กิโลค่ะ เก็บพริกตากแดดค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สวยสวย เป็นผลงานที่ภาคภูมิใจมากเลยค่ะ ขอบคุณ FC มากๆ เลยนะคะ